โอ้ยน่ารักคู่เขาแต่เราเขินสุดๆงานนี้แอฟทักษอรก็เขินสุดๆเช่นกันหลังอนุญาตให้แฟนหนุ่มสุดหล่อนนกุลชานนท์จุ๊บเหม่งจุ๊บแก้มแนบชิดใบหน้าน่ารักที่สุดเรียกว่าฟินสุดในสามโลกกันเลยทีเดียวคู่นี้แฟนๆกรี๊ดลั่นหลังจากล่าสุดวันนี้เก้าตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดแอฟนนกุลออกมาไลฟ์คู่ขายสินค้าด้วยกันบอกเลยว่านอกจากจะขายเก่งแล้วทั้งคู่ยังเสิร์ฟความหวานมาฝากแฟนๆอีกด้วยค่ะทั้งคู่ค่ะมีจุ๊บเหม่งทั้งหอมแก้มทั้งเอาหน้าแนบชิดกันไปอีกค่ะชวนเขินไม่ไหวและยิ้มตามความน่ารักคู่นี้สุดๆกันเลยทีเดียวบอกเลยว่าช็อตดังกล่าวแฟนๆฟินและใจฟูหนักมากคอมเมนต์กันรัวๆเลยทีเดียวล่ะค่ะบอกอาทิเขินที่สุดน่ารักเท่าโลกอายน่ารักเกินไปแล้วสองคนนี้น่ารักมากๆน่ารักอ้าน่ารักเขินตามเลยค่ะโอ้ยคู่เขาเราเขินน่ารักมากน่ารักมากค่ะเรียกได้ว่าหลากหลายความคิดเห็นต่างชมรัวๆความน่ารักของแอฟนนกุลหลังจากคู่นี้ไลฟ์โชว์ความสวีทหวานมาฝากแฟนๆนั่นเองค่ะบอกเลยว่าเขินตามยิ้มตามความน่ารักคู่นี้กันสุดๆเลยล่ะค่ะแอฟทักษอรนนกุลชานนท์ส่งต่อความหวานมาฝากแฟนๆค่ะน่ารักสุดๆค่ะ